Master of Medical Display คือแบรนด์ barco จอที่เรานำเข้าสิ่งที่เรามีเรามี know how เรามี solution หลังจากที่ของหมดประกัน เราจะ provide เราจะ support เรื่องเหล่านั้นให้ เชื่อมั่นเลยว่าเราสามารถ support ลูกค้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมสุกุลวงศ์วานิช Master of Medical Display จริงๆมันมาจากการที่เราทำงานคลุกคลีกับจอเยอะจอภาพ เรียกว่าตั้งสิบกว่าปีเราคลุกคลีกับจอภาพนะแต่เป็น ซี อาร์ ที เป็น แอล อี ดี เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปมากในระยะเวลาสิบปีเราเห็นตั้งแต่เราไปโรงงานที่ต้าถุงเราไปโรงงาน ViewSonic เราไปโรงงานซัมซุงเราคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ดีพอเรามาทำงานเป็นเปิดบริษัทเราก็ทำ บริษัท heytech ซึ่งบริษัท heytech ทำอยู่อย่างเดียวคือแบรนด์ barco เราไม่ได้ขายแบรนด์อื่นเลยเราก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะแบ่งปันความรู้นั้นเราก็ตั้งเพจเป็น Master of Medical Display ปัจจุบันจอที่เรานำเข้าจริงๆแล้วมีหลายรุ่นมากรุ่นแรกก็คือหนึ่งล้านพิกเซลหนึ่งล้านพิกเซลจอเป็น square สี่เหลี่ยม เนื่องจากจอเนี่ยจะติดอยู่คอนโซลเครื่อง ซี อาร์ ดี อาร์ เครื่องที่ไป control เครื่องเอ็กซเรย์ต่างๆเพื่อจะได้กด touch screen บนเครื่องเพื่อเอ็กซเรย์คนไข้แล้วก็เห็นรูป preview เสร็จแล้ว save ไฟล์แล้วก็ส่งไปในระบบ PACS ได้แล้วก็จะใช้หนึ่งล้านพิกเซล จอประเภทที่สองก็คือจอสองล้านพิกเซลสองล้านพิกเซลเนี่ยคือจอสิบหกต่อเก้ามีสิบหกต่อเก้าด้วยห้าต่อสี่ด้วยหรือบางคนก็สี่ต่อสามเรามีจอลักษณะที่ใช้ในห้องคลินิกคลินิกหมอ เราเรียกว่า clinical เป็นจอประเภท clinical คือจอสองล้านพิกเซล ต่อไปจอที่ใช้ในเอ็กซเรย์จริงๆคือจอวินิจฉัยหรือบางคนเขาเรียกว่า medical grade medical grade คือจอที่เราใช้ในการเอ็กซเรย์เบื้องต้นก็คือจอสามล้านพิกเซลต่อไปก็คือจอห้าล้านห้าล้านก็เป็น dual head เหมือนกันสองฝั่งซ้ายขวามีทั้งสีและก็ขาวดำเนื่องจากจอประเภทนี้มันจะออกสีขาวกับสีดำสีเดียวเพื่อจะดูภาพเอ็กซเรย์นั้นจะไม่ต้องการสีสีก็มีอ่าบางคนก็อาจจะใช้สีด้วยซึ่งสีก็จะมี advance มากในกรณีที่เขาต้องการดูภาพที่เป็นสีเนื่องจาก modality หรือเครื่องเอ็กซเรย์เขาสามารถ save ไฟล์เป็นสีได้ที่นิยมใช้มากในตลาดคือจอหกล้านพิกเซลหกล้านพิกเซลก็คือปัจจุบันรุ่นหกห้าสามศูนย์คือสามสิบนิ้ว เอ็ม ดี ซี ซี หกห้าสามศูนย์อันนี้คือเรานิยมใช้หลายๆโรงพยาบาลต้องมีจอหกล้านผมเชื่อ ตัวสุดท้ายที่ปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างสูงแล้วเป็นจอที่ดีที่สุดของเราคือ Unity จอสิบสองล้านพิกเซลแล้วให้ Backlight Luminance สูงสุดคือ สองพัน candela per square meter คือเอาสามารถสาเอาฟิล์มใส่เข้าไปปึ๊กแล้วสามารถมองเห็นแทน light box ได้เลย เราเป็นบริษัทที่นำเข้าจอ service ทั่วประเทศไทย สิ่งที่เรามีเรามีโน้ตฮาวเรามี backup unit ให้ใช้ เรามี solution หลังจากที่ของหมดประกัน เพราะนั้นท้ายที่สุดผมก็ต้องดูแลสินค้าเหล่านั้นเพื่อจะส่งเคลมไปยังประเทศเบลเยียม เพราะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ส่งเคลมไปประเทศเบลเยียมเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นคือลูกค้าต้องการเครื่องสำรองใช้ เราจะ provide เราจะ support เรื่องเหล่านั้นให้ เชื่อมั่นเลยว่าเราสามารถ support ลูกค้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าใช้จอเราเนี่ย yield rate คืออัตราการเสียเนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วเมื่อไหร่เสียเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า backup service ให้ทันที